เจ้าหน้าที่ได้ตั้งไว้นะครับ ซึ่งเลิกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับ จะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของเจริญพระพุทธมนต์
ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สเสนังสพันธุงนรินทัง ริตานุภาโวสทารคตุ ติภริตวา
สาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายายวินาศเม ธัมโม